การจะปู
อาเจริญพรโจพารวยวังหันหลุด
เอ้า
ให้แปดแปดกับสี่สี่เนาะมันไปออกเก้าเก้า
อยู่เลขเบิ้ลเนาะอุตส่าห์อุตส่าห์ให้เบิ้ลบ่ได้เอาเอกสารมานำที่ปูมื้อนี้เอามาเป็นบางลืมหยิบนะ มามาอีกหม่องนึงเนาะค่ะคนละพื้นที่ อ่าเลขวิ่งเขาบ่จ้ะปู
เลขวิ่งมื้อนี้เอาเลขวิ่งไปเลยเนาะ
อันหมายถึงงวดที่แล้วเห็นไหม
เลขวิ่งงวดที่แล้วก็หลุดคือกันเนาะ
อ๋อมันหลุดเนาะเอาหลุดก็คือหลุดเนาะเจ้าก็ หลุดก็หลุดไปนะตามใหม่แล้วค่ะปูเนาะ
แม่น
ปู่วาปีอ่ะผู้ใดชอบ รอแนวทางปู่อยู่กับตามได้เลยนะคะลาว วันศุกร์เนาะ อ่ะโค้งเดียวโค้งสุดท้าย อัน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  วันที่สิบเก้าเนาะจ้ะเลยกลายเป็นคนติดอ่างแล้วเนี่ย หกแปดเนาะ ตามต่อตามต่อ แป๊บนึงได้ค่ะปู่เขียนนั่นหัวข้อกัน เร็วหลายสิบ่ได้แปดนาที ชั่วโมงเร่งด่วน เมื่อนี้เฮ็ดภารกิจทางวัดแล้วล่ะบ่ค่ะปู่
แล้วแล้ว
อ๋อมันพระเนอะสิบสี่แรมสิบสี่ค่ำเนาะค่ะปู่เนาะมันเนาะ
งาน งาน
บัดนี้อันอันอันวิ่งรูดตัวใดเอาวินก่อนบ่หรือจังได
เอาเลขวิน วินมีสามมีสี่
มา วินเนาะค่ะวิน มีสามมีสี่จ้ะ
มี หกมีเจ็ดมีแปด
มีหกมีเจ็ดมีแปดจ้ะ
มีเก้ามีศูนย์
มีเก้ามีศูนย์จ้ะ อันนี้วินเนาะ เอาบาดนี้อัน อ่าวิ่งรูดจ้ะปู
วิ่งรูดไปที่หกเม็ดเดียว
วิ่งรูดหกเม็ดเดียวเนาะหลักร้อยมีบ่
แม่น หลักร้อยกับเก้าเม็ดเดียว
หลักร้อยเนาะค่ะเก้าเอาเขียนติดไว้ รุดแล้วสิเข้าเด้อเลขปูบัดนี้เนาะเข้าเด้อมันนะ ให้ได้ค่าปลาทูหัวเต็มน้ำเพิ่นนะเด้อปู <laughs> มันปลาทูหัวขาด <laughs> มา เอา เอาบาดนี้ สามตัวมีบ่จ้ะ
สามตัวมีอยู่สองคู่
อ่ะ มาค่ะ
มีก็อ่าเก้าสี่หก
มีเก้าสี่หกจ้ะ
แมน แล้วก็เก้าสี่ศูนย์
เก้าสี่ศูนย์ค่ะ
เอาเลขธูปไปนำชุดหนึ่ง
เลขทูบตัวใดจ้ะ
แปดสี่หก
ทูบเอ่อแปดอยู่ข้างบนบ่จ้ะ
แมนแปดสี่หก
แปด สี่อยู่กลางหกอยู่ล่างเนาะเอา
แมน แมนแมน
บัดนี้ จับสองตัวค่ะปู่จักจักโตจักหาง
สองตัว มีอยู่หกหาง
โอ้ขึ้นหน่อยลงไหนมัน
<laughs> ยังวันหน่อยลง
<laughs> เอามาค่ะปู่
มี หกศูนย์
หกศูนย์ค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์จ้ะ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ค่ะ
สี่หก
สี่หกค่ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
และสี่แปด
สี่แปดจ้ะ
อ่า
ก็หน่อยหางลงเรื่อยๆเลย
หน่อยสายด่วนมื่อเดียวหน่อย
<laughs> สรุปเลยเนาะค่ะมื้อนี้เอาสามตัวเน้นตัวใดเก้าสี่หกเก้าสี่ศูนย์ค่ะ
เก้าสี่หก ระวังเลขธูปนำได้ละแปดสี่หกอ่ะ
ระวังเก้าสี่หกเนาะค่ะ
แม่นกับแปดสี่หกเลขธูป
เลข เลขธูปอันนี้เลขธูปปู่เนาะค่ะลองเบิ่งเนาะ
แม่นธูปวันพระ
ธูปวันพระส่วนมากมักจะเด็ดเนาะค่ะ
แม่นมันมีแปดแจมอยู่เด้
แปด
แปดสี่หกเด้
อ๋อ
เอาปัดที่นี่ เลขเลขธูปนี่เน้นเน้นไป ว่ามักคือมักเลขธูปนำถึงมักเลข คำนวณนำแต่นอนนอเก้าสี่หกกับแปดสี่หกนี่เอาฉีดได้เพิ่นรวดสองอันเหนียว
อืม ตัวใดปู่สี่แปด
แมนแปดสี่หกกับ เก้าสี่หกกับเลขสามตัวไหม
อ๋อ เอาแปดสี่หกนำ
แมนแมนแมน
เป็นตัวเน้นว่าเนาะเอาเน้นให้ทุกตัวเลยแปด สี่แล้วก็หกด้วยนะ อ่ะ
แมน
จับเอาตัดเอาเลขทูบเด้อจ้านี่ นี่ สองตัวเลยค่ะปู่
สองตัวนี่วงไปที่หกศูนย์สี่ศูนย์
สองตัวที่หกศูนย์ สี่ศูนย์จ้า
แล้วก็สี่หก
สี่หกค่ะ
ตัวระวังก็คือตัวสี่แปดเด้อตัวกันตัวหนึ่งตัววง
ระวังคือสี่แปดเนาะจ้ะเอา เอามัน
มีแค่นี้ละเลขสายด่วน
ปู่วาปีลาววันศุกร์สิบเก้าธันวาคมสองห้าแปดเดียวกันชุดวิ่งมีสามมีสี่มีหกมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีศูนย์วิ่งรูดหกเม็ดเดียวหลักร้อยคือเก้าเนาะค่ะปู่
แม่น
อันอันสองตัว หกศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์สี่หกสี่เจ็ดสี่แปด เน้นที่หกศูนย์สี่ศูนย์สี่หกและสี่แปด อ่าสามตัวเก้าสี่หกเก้าสี่ศูนย์ให้น้ำหนักตรงที่เก้าสี่ศูนย์ เลขทูบนี่เน้นทุกตัว เลขทูบมีแปดมีสี่มีหกเน้นทุกตัวทูบแตกไล่ง่ามบ่ปู
งามอยู่งามอยู่
บ่
แม่นเฮาซอย
บ่แตกบ่พาเครื่องบ่
เออเฮาตัดเฮาซอยเอามันก็สิมีอยู่สี่แปดเด้สี่หกมื้อนี้เด้
อ๋อ เอา นี่ค่ะ
นี่ล่ะมันบ่ได้หันหัวขึ้นหรอกที่เลขหกนี่บ่หันหรอก
อันนั้นนั้น <laughs> คันอยากหันก็หันได้เนาะค่ะ
แม่น
เอานี่ค่ะ แคปเอาเด้อคุณพ่อคุณแม่สายสายอ่าขาประจำปู่เนาะค่ะเอาไปดูเป็นแนวทางปู่ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
แม่นมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาบ่มีผู้ใดให้แม่นตลอดการันตีดอกเลขเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดา
จ้ะ แม่น แม่นอยู่ค่ะปู่เลขมีเข้ามีหลุด ผู้ใดชื่นชอบก็ตามบ่ชอบก็เบิ่งไปก่อนเนาะค่ะดูเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้เนาะปู่เนาะแม่นบ่
แม่นแต่ว่าแต่ว่างวดนี้คิดว่าเข้าเด้
งวดนี้ปู่มั่นใจแม่นบ่ฝันดีบ่ค่ะปู่
แม่น ว่างั้นมันหลุด หลุดหลุดคักฝันก็บ่บ่คายปานใดได้ฝันปานใดดอก
อืม
เพราะว่ามาอยู่สารคามนี่เด้บ่ทันได้กลับไปอำเภอน้ำโสมเด้
อ๋อจ้ะ
อันนี้อยู่วาปีอยู่มื้อนี้เขาเจ้าของยาววาปีดอยแห่แตกแห่ตึมๆอยู่ยินฮอดพี่
งานอิหยังปู่
งานออนซอนกองยาววาปี
โอ้
ทุกปีต่อเขาเจ้าขบวนฟ้อนหลาย
อืม
อำเภอวาปีแล้วนี่มื้ออื่นนี่เป็นทางการมื้อนี้ฟ้อนมื้ออื่นของแท้มื้ออื่น
บ่มีงานประจำปีเนาะ
แม่น แม่น
คักในงานบุญงานทานค่ะปู่ได้เวลาแล้วค่ะปู่อั่นอวยพร เอฟ ซี มีโชคเด้อจ้ะปู่
อ้าว เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งช่องโจพารวยก็มีโชคมีลาภจากปู่วาปีอีกเด้อว่าหันหลุดเออขอโทษทาง เอฟ ซี ของช่องโจพารวยนะปู่ก็เช็ดสุดฝีมือแล้วล่ะก็ไปได้ส่ำนั้นมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาฉะนั้นงวดนี้เข้ามาปู่ก็หวังว่าสิเข้าอีกอยู่ดอกเลขก็พิจารณาเบิ่งเอาที่ปู่ให้ไปเลขของคู่คันบ่คันคันมักแต่ตัวเน้นก็เอาแต่ตัววงคันสิมักซื้อหมดก็แล้วแต่อ่า เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งช่องโจพารวยก็ขอปู่ก็ขอให้มีให้ญาติโยมมีโชคมีลาภจากช่องโจพารวยเด้อสุดท้ายนี้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงรักษาสุขภาพเด้ออากาศมันเปลี่ยนแล้วสุดท้ายนี้ก็ให้ญาติโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญก็ขอเจริญพร
สาธุค่ะปู่ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะปู่กราบนมัสการค่ะ
สา สาธุสาธุ
จ้ะอ่าแนวทางด่วนๆปู่วาปีเนาะค่ะมาค่ำๆ <laughs> ตามผู้ใดตามก็ใครรอซื้อทันอยู่เนาะค่ะ <laughs> ก็ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตลอดขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยมาอ่ารอบสองทุ่มครึ่งสองทุ่มยี่สิบสี่นาทีคืนนี้เนาะขอให้ร่ำให้รวยโชคดีสุผู้สุคนเด้อไปกดไลค์กดแชร์ให้ขอให้แตกสามตัวสองตัวเนาะซื้อสลากกินแบ่งไทยลอตเตอรี่ไทยก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งถึงห้าสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวท้ายขอให้รวยให้ปังให้เฮงทุกคนทุกท่านทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ